โอเค ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่ผม Zainon_K เช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ใน LINE เกมเศรษฐีอีกแล้วนะครับผม เป็นอีเวนต์ใหม่นะ ไปอีเวนต์ประจำวันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่ 3 มีนาแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ มีนานะครับผม 3 มีนา หลงวันหลงคืนหลงเดือนกันเลยทีเดียว เอากลับมาก่อน วันนี้นะครับเราก็จะมาแถลงการเรื่องปิดจุดๆๆๆไม่ใช่นะครับผม มีหลายคนแซวนะครับว่า โอ้โห พี่ไม่ลงคลิปจะเป็นสัปดาห์แล้ว พี่จะปิด channel แล้วเหรอ ไม่นะครับ ไม่ ก็หลายอย่างนะครับ อย่างที่บอกไปทางแฟนเพจเนาะ คือมันมีกิจกรรมทางมหาลัยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นกีฬาประจำมหาลัย แล้วก็พวกผมก็เป็นผู้ชายใช่ไหม ก็เลยไม่ได้ขึ้นสแตน ก็เลยต้องไปช่วยแบบทำพวกนั่นแหละครับ สแตน จัดนู่นจัดนี่ ป้ายเป้ยอะไรก็นะครับ งานหนักๆก็ผู้ชายทั้งนั้นนะครับผม ก็กลับช้าหน่อยนะครับ เรียนก็หนักอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เวลาทำคลิปอะไรเลยเนาะ อีเวนท์ที่แล้วก็ผมก็เห็นว่าไม่สำคัญอะไร ก็ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวานะครับ ก็เลยแบบโอเค อีเวนท์ที่แล้วก็เลยข้าม อีเวนต์นี้ก็เลยไม่อยากจะข้ามแล้ว ก็เลยมาหน่อย วันนี้ก็ช้าเหมือนกัน วันนี้ก็ทำงานนะครับ ก็เลยจะมารีวิวอีเวนต์เข้าเรื่องเลยนะครับ ก็ <laughs> จะมารีวิววันนี้ให้นะครับ ก็เห็นแวบๆแล้วล่ะว่าเป็นยังไงนะ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูจี้ใหม่กันเลยเนาะ อีเวนต์นี้มีจี้ใหม่มานะครับ แล้วก็มีจี้ arena เนาะ ผมดูคร่าวๆแล้วนะ จี้ใหม่ โอเคเนี่ยครับ เป็นจี้หมัดแมวเหมียวนะครับผม มีไอ้นี่ด้วยอ่ะ มีอะไรอ่ะ มีแบบอะไรอ่ะ ป๊บป๊บป๊บมีขยับด้วยอ่ะ เป็นจี้ชิ้นแรกนะครับที่ขยับได้นะ ใช่ไหม จี้ชิ้นแรกที่มีแบบเอฟเฟกต์การเคลื่อนไหวนะครับ ก็จี้นี้นะครับ มีโอกาส 50% ที่จะขโมย 30% ของทองฝ่ายตรงข้าม เมื่อฝ่ายตรงข้ามเดินผ่าน ข้ามเมื่อฝ่ายตรงข้าม ก็คือเขาเดินผ่านเราใช่ไหม อย่าคิดว่าเป็นแค่หมัดแมวแบ้วของเจ้าเหมียวน้อยนะ ระวังไว้มันกำลังจะจ้องกระเป๋าของคุณ เดี๋ยวนะ ทองเหรอ ทองหรือ marble มันใช้คำงงอะครับ ทอง ขโมยของทองฝ่าย คือทองมันคือเจ้านี่นะครับ เดี๋ยวนะ เมื่อเป็น S บวกเต็มนะครับ จะขโมย 30% โอกาส 50 เท่าเดิม แต่ขโมย 30% นะครับ เมื่ออัพเต็มนะ ที่ได้คือสุ่มนะครับ คือทองอ่ะ มันคืออันนี้ครับ แต่ marble อ่ะ คือเงินที่ใช้ในเกมกัน เดี๋ยวดิ งงอ่ะ ที่ดูงงมากเลยนะ งงมากนะครับ วิธีการหาก็น่าจะเป็นประมาณนี้มั้ง อันนี้ก็มีแลกจี้นะครับ มีแสงเกียรติด้วยนะครับ อันนี้เป็นจี้ arena นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูประกาศทีเดียวเนาะ ก็มีจี้น้องเหมียวมา แล้วก็มีจี้ arena นะครับผมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ มันไม่ค่อยละเอียดอะในเนี้ย เดี๋ยวขอดูในนี้แล้วกัน อ่านให้ท่านผู้ชมดูเนาะ โอเค ก็บีจี้อารีนามานะครับผมบีจี้อารีนามานะครับ แล้วก็มีลูกเต๋าใหม่มาด้วยลูกเต๋าใหม่ full moon นะครับผม ก็อัพก็จะได้ stat ตามนี้แล้วก็โบนัสคู่ขี้เหมือนเดิมนะจ๊ะ เมื่ออัพเต็มนะครับเมื่ออัพเกียร์ลูกเต๋าถึงได้สุดๆในอีเวนต์รับตั๋ว สุ่มชื่อข้างล่างอารีนา1ครั้ง ก็คือไอจี้พวกนี้แหละครับ แมวเหมียวก็ตามนี้ได้ S 100 เพชร S บวก200เพชรเหมือนเดิมนะครับผม วิธีได้กิจกรรมแลกเปลี่ยนแมวเหมียว คืออันไหนอะคือมันอยู่ในอันไหน อ๋อมันอยู่ในทุกชิ้นเลยนะครับมันอยู่ในไอ้แรกเมื่อกี้ทุกชิ้นเลยเนาะ โอเคคือไม่มี fix ใช่ไหม แลกเปลี่ยนเหมียว3ชิ้นอะไรอะ ขนมแมวเหมียว3ชิ้นได้สุ่มด้านล่างอ๋อ คืออันนี้ใช่ไหมขนมอ๋อขนมคืออันนี้นะครับ คือใน3กล่องเนี้ยนะครับมีแมวเหมียวหมดเลยนะครับผมแต่ละจี้อันนี้เป็นออฟเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันในประกาศ มี3อันเนาะโอเค ดูก่อน อันนี้ล้มละลายนะครับ อันนี้อะไรอะ โอเคอันนี้มันคือ3อันแรกนะอันนี้ล้มละลายนะครับ3อันก็จะมีหมวกเติบโตไกด์คริสตัลปืนฟองตุ๊กตาหมีที่ถูกผูกอันนี้น่าสนใจนะสุดยอดเครื่องกำเนิดหลุมดำแล้วก็หมัดแมว ครับ นี่ล้มละลายนะ ส่วนวิกตอรี่ก็ตามนี้ครับป้ายแดงอุปกรณ์คริสตัลธงครอบครองคริสตัลโข่งคริสตัลเดี๋ยวนะคริสตัลเหรอไม่ใช่ S เหรอ หมวกไล่ล่า เฮ้ยคริสตัลจริงๆด้วยวะคริสตัลนะครับ หมวกไล่ล่าแล้วก็หมัดแมวเหมียวนะครับต่อไปเป็นท่องเที่ยวก็เป็น CEO คริสตัลทองด่วนพิเศษคริสตัลจี้เงาล่องหนคริสตัล สุดยอดโทรโข่งชัยชนะเอ้ามันมาอยู่นี่ว่ะคุณผู้ชมโข่ง S อยู่นี่นะครับ แล้วก็ตำราลับล่องหนแล้วก็จี้ลอตเตอรี่นะครับหมัดแมวเหมียวไม่มีแปลนฟ้านะครับ กดเลย ตามนี้นะ คือในนี้มีแมวเหมียวทุกอันครับสามอันนี้นะถ้าใครที่จะแลกนะครับสุ่มนะครับเผื่อยังไม่มีที่ไหนด้วยกิจกรรมแลกเสียงเกียรตินะครับอารีนาเริ่มวันนี้ก็คือวีจีอารีนานะ คำเตือนจี้อารีนาจะแสดงผล 100% ในแผนที่ของเล่นเท่านั้นเมื่อจบกิจกรรมความสามารถของจี้จะหายไป แบบตามนั้นพูดงงๆด้วยผมพูดเร็วๆไหม จี้อารีนาทั้ง6ชิ้นนะครับ มี6ชิ้นนะครับก็คุกกี้ ตกพื้นที่สร้างแลนด์มาร์คจะดึงฝ่ายตรงข้ามแถวเดียวกัน อ๋ออันนี้คือดึง100โอเคดึง100ขนม ที่มีโข่งนะครับโข่ง100อันนี้คุมเต่า100ดอก อันนี้เมื่อถึงแลนด์มาร์คของในโอกาสที่จะทำให้เกิดหลุมดำอันนี้หลุมดำ100โอกาสกักขังโอ้โหกัก100ว่ะ เมื่อตกพื้นที่ของในโอกาส100%เข้ามาทำไป2เท่า เอ้ยแสดงว่าไม่มี800นะเหรอ ไม่มี800เหรอ ไม่มี800นะครับอีเวนต์นี้แต่มีขังว่ะ มีขัง100ว่ะคุณผู้ชม มีขังมีคุมเต่า100มาแทน ไม่มี800 แสดงว่าต้องใช้แปลนธรรมดาใช่ไหม แต่ผมก็ไม่ค่อยสนใจจี้ Arena อยู่เลยนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปหาดูนะ รวมจี้แสง และบวกความสามารถเสริมก็ตามนี้นะครับ ไอ้แสงเกียรตินะครับที่มันแลกเยอะๆนะ แลนด์มาร์คดูด 10% จะทอยลูกเต๋าอีกครั้ง อันนี้ไม่มีอะไรใหม่นะครับ ก็แค่เอาจี้ Arena ที่มีทั้งหมดไปแลกนะครับ อย่างละ1ชิ้นนะ ถ้าจำไม่ผิด ขนมได้จากสุ่มจี้ A ขึ้นไป ครับ จี้กำลัง Arena อัปเกรดลูกเต๋า login แล้วก็ reward แค่นั้นนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็มีอันนั้นด้วยนะ Arena มันหาได้จากอันนั้นด้วยไม่ใช่เหรอ อ๋อ นี่ตัวสุ่มจี้ใช่ไหม โอเคตามนั้น ก็กิจกรรมนี้เริ่มวันนี้นะครับปิดวันที่3นะครับ ก็อยู่ไป3 4 ผมนับวันที่3เลยนะ3 4 5 6 7ถ้า7กับ3รวมกันก็เป็น4วันนะครับ เพราะมันเป็นครึ่งวันเนาะครึ่งๆก็มีเวลา4วันนะครับ ก็จะได้ login ก็ได้ตามนี้เนาะ ที่ฟรีอะไรประมาณนี้นะครับ พิเศษในช่วงเวลากิจกรรมรับ GA ง่ายขึ้นกว่าเดิมเหรอ โอเคนะครับ แล้วก็อัพ GA เต็มได้ A นะครับ A บวกเต็มได้ A แล้วก็ GS เต็มได้แสงครั้งหนึ่งนะ เว้นก็ลดราคาเหมือนเดิมลดราคา G ลดราคาอัปเกรดนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อีเวนต์เล่นก็ประมาณนี้นะ โอเค ประมาณนี้ นี่ครับจี้ Arena ที่ผมบอกเป็น off นะ เมื่อกี้ใครดูไม่ทันก็กลับไปดูได้นะ ก็คือมีจี้ Arena ทุกอันแหละที่เราจะใช้นะครับ แล้วก็ไปแลกทิ้ง หลังจบอีเวนต์นะครับ ก็มาแลกทิ้งนะครับ ช่วงอีเวนต์ก็ใช้ไปก่อนนะ ส่วนขนมนี่ก็เอามาแลกจี้นะครับ ผมไม่ได้ใช้จี้ Arena แล้วจี้แมวมันก็ไม่ได้จำเป็นมาก ผมไม่รู้ว่าผม จะต้องหาไหมนะ แต่เดี๋ยวก็ลองสุ่มให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แต่ลูกบาศก์ที่อ๋อต้องซื้อไอ้ลูกเต๋าใหม่ก่อนนะครับ ซื้อด้วยทอง 1,200,000 หมดเลยว่ะคุณผู้ชม ไม่รู้จะพอป่ะนะครับ ผมขนาดไปขายอัญมณีมาแล้วเนี่ย โอเคพออยู่นะครับ ก็เกือบ2 ล้านนะครับ รวมๆแล้วทั้งอัพทั้งซื้อนะ ทั้งอัพทั้งซื้อก็เกือบ2 ล้านนะครับ เราเปลี่ยนเต๋ายังเนี่ย โอเค ซื้อเรียบร้อยแล้วครับ รู้สึกว่าอัพเต็มจะได้จี้ Arena ใช่ไหม ผมลองไปสุ่มแล้วนะครับ รอบหนึ่งก็ได้จี้มาชิ้นหนึ่งนะ ได้จี้เหมือนจี้ Arena นะครับ ชิ้นหนึ่งนะ เดี๋ยวผมลองไปเปิดดูให้ เสียงดังอะลดหน่อย ลองดูนะครับ ต้องเลื่อนลงมาให้มัน reset นะครับ เพราะมันน่าจะอยู่กลางๆแล้ว ไม่อยู่ท้ายหรอก โอเค โอเค นะโอเค เลื่อนก่อน งงมึนงงนะครับ เนี่ย นี่ไงที่อารีนาจากการอัพ ล็อกอิน รีแลวันเหรอ ไม่เป็น อันนี้จาก อัพ บูมูลเต็มนะครับ ได้เป็นอะไรอะ เกียวซ่าเกียวซ่าเหรอ ก็ประมาณนี้นะครับผมสุ่มไปแล้วครั้งหนึ่งนะก็ไอ้นี่ออกง่ายนะครับ แรงผลอันนี้คืออะไรอะ ขางร้อยนะครับขางร้อยที่ออกง่ายนะอะไรอะอันนี้คือ ก็จะ 100% ไปพื้นที่ใดก็ได้อ๋อเน้นตกเมืองตัวเองสินะ โอเค เดี๋ยวลองสุ่มอีกได้อีกทีหนึ่งครับว่าที่ผมจะเต็มแล้วนะ ชื่อไม่ขึ้น ไม่ได้ ก็ไม่รู้จะหาทำไมนะครับก็เพราะว่าผมก็ไม่รู้สิมันเล่นแค่ไม่กี่วันเองแล้วผมก็ไม่มีเวลาเล่นด้วยครับก็เลยอีเวนต์นี้ก็ ไม่รู้จะได้หาไหมนะ ไม่รู้สิครับก็ไม่รู้จะได้หาไหมนะ อัพไว้แล้วกันครับ ที่ไป โอ้ติดด้วย ก็เดี๋ยวเปิดสักทีหนึ่งแล้วกันเนาะให้ท่านผู้ชมดู ได้แล้วนะครับ อันนี้คืออะไรอะ ต่อแม่นยำ100เราขาดแล้วต้องใช้ไหม เผื่อถ้าสุ่มมาขนาดนี้ถ้าเผื่อ เราจะได้แบบเอาไปเล่นไงคุณผู้ชม จะได้เอาไปเล่นแล้วไอ้นั่นอะอะไรอะให้ท่านผู้ชมรีวิวเป็นคลิปต่อไปนะครับถ้ามีเวลา แตงกวาเหรอ มันขาดชิ้นไหนอะ โอเคเดี๋ยวลองสุ่มอีกสักครั้งไอ้นี่ไม่ออกเลยนะ ขนมแมวอะขนมแมว ชื่อขึ้นครับ ขนมแมวมาแล้วชิ้นหนึ่ง ขนมแมวแล้วก็ดอกไม้เสียบอันนี้อันเดิมปะ อันเดิมนะ เดิมนะใช่ไหม อันเดิมครับ ที่ผมจะเต็มแล้วอะ เศร้าจริงๆที่จะเต็มอีกแล้ว บวกอะไรดีเนี่ย แล้วกัน โอ้บวกติดด้วย เปอร์เซ็นต์ติดมันเพิ่มขึ้นปะเนี่ย ทองไม่มี เศร้า เศร้าเลย ทองหมดจนอีกแล้วนะครับนี่อะไร A บวกเปิดเลยครับA บวก อยากเปิด ที่มันจะเต็มนะครับก็ได้กุ้งด้วย ได้กุ้งมาคุณผู้ชม พรีเมียม A ไม่เอา ที่จะเต็มพรีเมียม ถ้าใช้กับแปนครั้งเดียวน่าจะโอเคอยู่นะผมว่า น่าจะ work อยู่นะ ที่เต็มอีก ที่เต็มอีก ทองไม่มีอีก ตายเถอะพระ ขายอะไรได้เนี่ย ขายอะไรกินได้เนี่ย ใครไหม ใครให้ขายกินได้ไหม จำว่ารอบล่าสุดนี้ก็ขายไปเยอะ ขายเลยครับ อัลบั้มอะไรเพื่อน บ้งมาบั้มอะไร ขายน่าจะพอแล้ว ขายก่อน จนมากครับช่วงนี้ ไม่รวยทองเลย ได้กึ่งมาแล้วกึ่งทำอะไรดูก่อน หลุมดำนะครับอยากได้ดูดอ่ะมีดูดยัง เรามีคุมเต่าแล้ว เรามีคุมเต่าแล้วกับ กักขัง ผมว่าต้องการดูด100ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราอัพกันแล้วกันครับ ว่าจะไม่หาเลยจะได้หาซะละ ดูด100ก็มา น่าจะหมดแล้วครับประมาณนี้แหละ มันจะออกยากอยู่นะครับไอ้ขนมเนี่ยไอ้ขนมแมวเนี่ย ไหนอะ โอเค โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวผมค่อยลองจัดจี้แล้วกัน มีอะไรอีกอีเวนต์นี้น่าจะหมดแล้วนะครับ ก็คงประมาณนี้แหละครับนะขนมแมวก็มันไม่ใช่จี้จำเป็นนะครับส่วนจี้อารีนาผมก็ชิวๆนะครับ ได้ก็เล่นไม่ได้ก็ไม่เล่นก็ชิวๆไปนะครับ ก็รู้สึกว่ามีไอ้นี่อีเวนต์ตั๋วเพชรนะครับไม่แน่ใจว่ายังไงนะ ได้700เพชรทันทีใช่ไหม แล้วก็30วันอีก อันนี้คุ้มไหมอ่ะเดี๋ยวนะ25เพชร อ๋ออันนี้ก็เหมือนเดิมปะ ปกติมันก็ได้300บวกไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ อันนี้เป็นตั๋วเพชรนะครับใครที่อยากเติมช่วงนี้ก็อันนี้คุ้มนะผมแนะนำนะครับมาเติม2อันนี้นะสำหรับคนที่อยากจะเติมนะครับ ก็2แพ็คนี้คุ้มนะครับมีโปรโมชั่นมาด้วยคุ้มเลยสำหรับสายเติมที่อยากลองเติมแล้วก็ลองไอ้นี่นะครับเพราะเราจะได้700เพชรทันทีนะครับแล้วก็หลังจากเนี้ย30วันจะได้ทุกๆวันละ25เพชรแล้วก็บวกสุ่มของพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นขยะนะครับ แต่ก็บางทีก็ดีนะก็เป็นจี้เป็นอะไรเราดองนะครับก็ คือรวมๆแล้วเราก็จะได้ประมาณ750เพชรนะครับจาก30วันแล้วได้วันละ25ใช่ไหม750บวก700เพชรก็เป็น 1,450 เพชรนะครับซึ่งคุ้มมากนะครับผม ก็ประมาณเกือบ300หรือ300กว่าบาทมั้งอันนี้นะอันนี้ก็ประมาณ100กว่าบาทนะครับใช่ไหม จำไม่ได้อะ เดี๋ยวลองกดให้ดูแล้วกัน อันนี้ประมาณ112บาทนะครับ เนี่ยประมาณ300กว่าบาทนะ200 200ถ้าเติมผมแนะนำอันนี้นะครับนะมีอีเวนต์มาพอดีนะครับใครอยากได้ก็อย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยกันนะครับ ใครที่เพชรใกล้หมดแล้วนะส่วนผมนั้นขอผ่านครับช่วงนี้จนมาก จนมากและไม่มีเวลาเล่นด้วยนะครับผม โอเคอีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ทำไปประมาณนิดนึงอะครับคือแบบไม่ได้เล่นจี้ Arena ครับผมก็เลยไม่ต้องหาแต่ถ้าใครที่แบบเล่นบ่อยๆนี่ ก็แนะนำให้ไปหาจี้ Arena กันนะครับเพราะว่า ถ้าไปด่านถ้าไม่มีจี้ Arena ถามว่าเล่นได้ไหมครับพี่ก็ไปเล่นด่านอื่นนะครับที่ไม่ใช่ด่านสวนสนุกนะแต่ถ้าใครที่จะเล่นด่านสวนสนุกหรืออยากจะเก็บแต้มหรือลองเล่นจี้ Arena ก็ลองหากันดูนะครับแต่มันจะไม่มีแปลนนะครับในอีเวนต์นี้ไม่มีแปลนนะครับกับไม่มีซองบินร้อยนะครับ ก็ลองดูกันได้นะส่วนจี้แมวก็ไม่รู้สิผมว่าน่าจะเขียนผิดเป็น marble มั้งไม่น่าใช่ทองหรอกถ้ามันมาขโมยทองนี้ก็บ้าแล้วนะผมว่า โอเคนะครับก็เดี๋ยวลองดูกันได้นะสำหรับอีเวนต์นี้สำหรับคนที่ถามว่าน่าทำไหมทำยังไงถึงจะคุ้มก็เป็นคนที่เล่นบ่อยๆนะครับเล่นบ่อยๆใช้จี้ Arena คุ้มนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงอีเวนต์จี้ Arena เนาะส่วนจี้ใหม่นี่ก็ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกครับนะไม่ใช่จี้สำคัญอะไรนะ ส่วนใครที่ไม่ชิวๆก็เหมือนผมก็รอ login รอเล่นอีเวนต์ประจำวันอย่างนี้ก็ได้นะครับแนะนำประมาณนี้เนาะส่วนใครมีเพชรก็อยากถลุมก็ลองไปถลุมเอาจี้ Arena แล้วก็ไปลงห้องแพทอย่างนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับผมว่าก็ลองดูครับปรับใช้กันดูนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนใครมี ข้อแนะนำอะไรอยากให้ผมช่วยตรงไหนก็ลองคอมเมนต์ดูหรือถามทางแฟนเพจได้นะครับผมเนาะถ้ามีเวลาก็ ปะแป๊บหนึ่งนะ โอเค ถ้าเสียงขาดก็เดี๋ยวเอาใหม่ถ้าใครที่อยากให้ผมแนะนำหรืออธิบายอะไรเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์ดูใต้คลิปนะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้ผมนนท์ Zainon_K คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็มาได้ประมาณนี้เนาะอีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับมีประมาณนี้เนาะ ก็อย่างที่แนะนำอย่างที่กันไปเนาะมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะครับ มีแฟนเพจนะครับอย่าลืมไปกดไลค์ด้วยใครที่ดูชอบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ผมนนท์ Zainon_K ขอตัวลาไปก่อน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการเล่นเกมนะครับผม ไปแล้วครับเจอกันคลิปต่อไปครับบาย